สวัสดีครับภาพพระที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีนะครับ แต่ปรากฏว่าได้มีเซียนบางกลุ่มคนบางคนนะครับ นำขยายความผิดเพี้ยนนะครับ บอกว่าพระชุดนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ ยัดเปลี่ยนเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ซึ่งราคาแตกต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ฟังคำอธิบายจากผู้สะสมโดยตรงนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์สุรพลครับ
สวัสดีครับท่าน
คลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องการ ย้ายเกจิ พระปิดตาหลวงพ่อปานกลายเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์อาจารย์ยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้ครับ
คือณตอนเนี้ย
เสียงดังหน่อยครับอาจารย์
ผมเห็น สวัสดีครับ FC ของผมทุกท่านครับ
ครับ
ผมสุรพลเพชรหัสนโยธินครับ
สุรพลศาลไม้สัก
ปัจจุบันนี้นะ มันมีเสี้ยนทั้งหลายแหล่พยายาม เอาพระยัดกุ
เปลี่ยนเกจิ
พระเปลี่ยนเกจิ แล้วก็พระเก๊ เอามาขายเป็นพระแท้ เพราะท่านไม่เคยเห็นของจริงท่านระวังนะครับ อย่าได้มีความอยากได้ครับ อย่างปัจจุบันนี้นะครับ
จะเอามือลงได้
เท่าที่
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูอ่ะ
ผมทราบนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยนะ ที่เขาหลงเนี่ยมันเป็นหลวงพ่อปานครับ ไม่ใช่หลวงพ่อแก้วครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับว่าพระ
จะไล่ดูว่ามันเพราะอะไรถึงจะเรียกว่าหลวงพ่อปาน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะเอาหลวงพ่อแก้วมาให้ท่านดูว่าทำไมถึงเรียกว่าหลวงพ่อแก้ว
อาจารย์ไม่ได้เอาพระหลวงพ่อแก้วมานี่
มี เดี๋ยว เก็บนี่ก่อนไง
ก็เดี๋ยวรวมกันเลยอาจารย์จะเปิดออกมาเลยได้เปรียบเทียบอยู่ในคลิปเดียวกันเลย
จะไล่ ไล่ขาดไปเลย
ขลุกขลักนิดหน่อยนะครับไม่ได้ทำคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความรู้ล้วนๆ
อ้าวเนี่ย
อาจารย์ใส่ไว้ในถาดสีชมพู ใส่ไว้ในสีชมพู
อ๋อนี่ใช่ไหม
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะแยกให้ดูนะครับว่าอันไหนคือหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อปานนะครับ เนี่ยอาจารย์กำลังจัดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดูใกล้ๆเลยนะครับสำหรับ FC ที่บอกว่าไม่ชัดเจนนะครับ นี่ คือผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับคุณก็แคปภาพตรงนี้ไปนะครับ โทรศัพท์มันมีระบบแคปภาพนะครับแล้วคุณก็ขยายไปเลยนะครับนี่ บ่นกันเยอะแยะนะครับช่วยดูโฆษณาผมบ้างก็ดีนะครับ บ่นปุ๊บพอถึงโฆษณากดข้ามเลยนะครับที่เราเห็นนี่คือพระหลวง พ่อปาน วัดเครือวันนะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เนื้ออย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับส่วนที่อาจารย์กำลังจัดอยู่นี่นะครับ เป็นพระหลวงพ่อแก้ว นี่นะครับ
ที่แท้จริง
นี่เป็นพระหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายให้ดูนะครับว่าเนื้อหามวลสารเป็นยังไงนะครับอาจารย์ครับหลวงพ่อแก้วหรือหลวงพ่อปานนี่ใครเป็นลูกน้องใครเป็นลูกศิษย์ใครครับ
หลวงพ่อแก้วเป็นเจ้าวาด
ก่อน
ก่อนแล้วก็มาหลวงพ่อปาน
ครับผม
แล้วยังมีอีกวัดนะยังมีอาจารย์นะหลวงพ่อถัน
อาจารย์เอาพระหลวงพ่อปานวางหน้านิดหนึ่ง เอามาวางหน้าครับอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันดูนะครับ
อันนี้หลวงพ่อแก้ว
ครับ ที่เห็นนี่คือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ
ท่านสังเกตเอาที่ว่า ข้างหลังมันจะเหมือนกันไหม
ครับผม นี่นะครับหลังแบบข้างหลังนะครับอันนี้ของหลวงพ่อแก้วนะครับ อันนี้หลวงพ่อปาน
ครับผม
ครับ
ไอ้ที่ผมจำเป็นต้องออกมา เผยแพร่เพราะว่า ต่อไป มันจะกลายเป็นเล่นพระเก๊หมดครับ จะกลายเป็น หลวงพ่อปานเป็นหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้วกลายเป็นพระเก๊ไปเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้น คนที่ไม่หวังดีอ่ะกับศาสนาน่ะมันเยอะครับเพื่อผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้ว อันไหนต้มได้ต้มอันไหนหลอกได้หลอก อันไหน ผลิตได้ผลิต อันไหน ออกคลิปแล้วขายได้เขาก็พยายามที่จะ ทำเพื่อจะขาย เอาพุทธพาณิชย์แต่อย่าลืมนะครับเงินนี่มันเป็นเงินบาปครับ แล้วท่านคิดว่าท่านได้ไปใช้ ในสวรรค์หรือในนรกหรือครับ
ครับผม
เพราะว่าพอคนรู้คนก็สาปแช่งคุณ ในเมื่อมันไม่ใช่พระแท้คุณไปหลอกขายพระ
พระแท้ทั้งคู่นะครับแต่เปลี่ยนเป็นเกจิ
มัน ใช่อันนี้แท้ทั้งคู่ครับอันนี้หลวงพ่อปาน
ครับ
อันนี้หลวงพ่อแก้ว
อาจารย์ครับอาจารย์หยิบหลวงพ่อแก้วให้ดูนิดหนึ่งหยิบให้อยู่ในเฟรมว่ามัน ด้านหลังแบบอาจารย์อธิบายฟังนิดหนึ่งครับ
เนี่ยหลังแบบหลวงพ่อแก้วจะเป็นแบบนี้นะเห็นยัง
ครับผม
มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม
ครับ
และเป็นหลุมลึกนะ
ครับผม
ส่วนของหลวงพ่อปานเนี่ยนะ มันสามเหลี่ยมมัน
อาจารย์มาวางคู่กันเลยเหรอมาวางมาคู่วางคู่หลังแบบมาวางคู่ในถาดแดง นี่นะครับ
เนี่ยฝั่งเนี้ยนะ หลวงพ่อปาน ฝั่งเนี้ยหลวงพ่อแก้ว
ครับ ครับ
แล้วหลวงพ่อแก้วทุกองค์จะต้องเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ
แล้วหลวงพ่อปานทุกองค์ก็จะเป็นแบบนี้
อาจารย์ชี้ในนั้นเนี่ย
หลวงพ่อปาน หลวงพ่อแก้วทุกองค์จะเป็นอย่างนี้นะ
ครับผม
หลังแบบจะต้องเป็นแบบนี้
ครับ
หลวงพ่อปานหลังแบบต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์เลย
ครับผม
ทั้งองค์ใหญ่องค์เล็กอะไรเนี่ยมันจะเป็นรูปเจดีย์หมด
นี่ หลวงพ่อปานเนี่ยเป็นรูปเจดีย์
เป็นรูปเจดีย์
ครับผมเอ้ยหลวงพ่อปานเป็นรูปเจดีย์
ครับ
ถ้าเป็นหลวงพ่อแก้ว
หลวงพ่อแก้วเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้
เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ
ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับ
ครับผม อาจารย์ครับพระลงเขาขายกันแพงไหม
เนี่ย นี่ผมเห็นเซียนเขาขายองค์ละเป็น10 ล้านอ่ะผมก็งง
อ่า
ผมบอกว่าตายละถ้าอย่างนี้นะ ต่อไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีครับผมก็มีเยอะ
อ่า
แต่ว่า มันผิดนะ
มันเล่นกันผิดแบบ
ผิดแบบ แล้วต่อไปมันจะกลายเป็นว่า หลวงพ่อแก้วเนี่ย มันไม่ใช่หลวงพ่อแก้วแล้วจะกลายเป็นหลวง
หลวงพ่อปาน
ไม่ใช่หลวงพ่อปานเนี่ยกลายเป็นหลวงพ่ออะไรไม่รู้
ครับ
เพราะว่ามัน เอาหลวงพ่อปานยัดเป็นหลวงพ่อแก้วแล้วนี่
ครับผม
แล้วหลวงพ่อแก้วยัดเป็นอะไรอ่ะ
ครับ แล้วคนเล่นหลวงพ่อแก้วยุคเดิมจะทำยังไง
กันนั่นเนี่ยก็ผมถึงบอกไงบอกว่า หลวงพ่อแก้วใครมีหลวงพ่อแก้วยุคเดิมนะ ช่วยออกมาโชว์ด้วย
ครับ
ช่วยมาบอกด้วยว่า สิ่งที่ผมพูดน่ะใช่ไหม
ครับ
หรือผมมโนเอง
ครับ
เพราะพระชุดเนี่ยผมได้มาตั้ง 40-50 ปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อแก้ว ดังใหม่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ ผมถึงจะรู้ว่า ถ้าเราไม่มีของจริงเนี่ยนะ เราไม่สามารถจะเปิดเผยได้
ครับ
เราไม่สามารถที่จะพูดได้ว่า มันใช่ไม่ใช่เพราะผม
ครับ
ไปได้หลวงแก้วมาก่อน
ครับ
แล้วก็มาหลวงพ่อทำไมมันหลังมันไม่เหมือนกันวะ
ครับ
มาดูสืบไปสืบมาอ๋อปรากฏว่าอันนี้มันหลวงพ่อปาน
ครับ
อันนี้หลวงพ่อแก้ว
ครับ
ทุกพิมพ์ของหลวงพ่อแก้ว40 พิมพ์เนี่ยนะ มันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด
หลังจะเป็นรูปสามเหลี่ยม
หลังจะเป็นรูปสามเหลี่ยมลึกหมด
ครับ
แล้วนี่ผมออกไป คลิปนี้ รับรองไม่เกิน1 เดือน
อ่า
ของปลอมออกมาเยอะ
ครับ
เพราะว่าพอผมออกคลิปไหนก็แล้วแต่แป๊บเดียว คนตามแบบ แก้ตามทันทีเลย
ครับ
อย่างหลวงปู่ทิมเนี้ย
ครับ
พอเราออกปุ๊บ มันก็แก้ตามเลยภายใน1 อาทิตย์ไม่เอี่ยมอ่อง
ครับ
คราบอะไรก็ไม่มี
ครับ
แต่บอกว่าเก็บดี
อ๋อเขาใช้อ้างว่าเก็บดี
เก็บดี
ครับผม
มันเก็บดียังไงมันหลายสิบปีมันก็ข้ามน้ำบ้านมันก็ต้องขึ้น
ครับ
ผมเก็บไม่ดียิ่งกว่าคุณเหรอผมเก็บในธนาคาร
ครับ
ไม่ได้เปิดดูเลย
ครับ
ข้ามน้ำว่านมันยังขึ้นเลยเป็นคราบเก่า
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันคุณคิดเลย40-50 ปี คราบเก่าคราบทองมัน เก่าหมดแล้วนะ นี่ไม่ใช่พระเพิ่งทำนะครับ
ครับผม
พระนี่เป็น100 กว่าปีแล้ว ที่ผมได้มาก็
ครับ
ไอ้ที่ลัก ล่อนก็มีนะ
ครับ
มัน แบบมันล่อนแล้วอ่ะแต่มันไม่สวยก็ไม่อยากมาโชว์ อันนี้มันสวยหน่อยก็ให้ดู ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้ว ใครอยากดูองค์จริง ทั้ง FC ทั้งพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ไม่เคยเห็น
ครับ
ของจริงก็ขอเชิญเป็นในงานวันที่4 มิถุนายน
ในเฟซของอาจารย์สุรพล เพชรหัสโยธินก็แสดงไว้นะครับพระพิมพ์นี้
ใช่
คือเข้าไปดูในเฟซก่อนระหว่างรองาน
ครับ
ครับผม
คือ ผมก็เอาทั้งองค์จริงเอาทั้งองค์เคยไปประกวดได้ที่หนึ่ง ฉายให้ดูแล้ว
ครับ
ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ควรไปดูใหม่
ครับ
ย้อนไปดูใหม่ว่าหลังมันเป็นอย่างที่ผมว่าไหม
ครับ
ไม่ใช่เป็นเจดีย์อย่างนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ครับ
หลังเจดีย์นะเป็นพระแท้นะครับเป็นพระหลวงพ่อปาน
แท้ไม่เก๊ไม่เก๊
ไม่เก๊แต่ผมว่าเช่าผิดราคา
อันนี้องค์อย่างมากก็แสนกว่า
อ๋อหลวงพ่อปานแสนกว่า
อันนี้เป็นล้าน
เป็นล้าน ครับ
ที่เมืองชนน่ะมีคนบอกว่าองค์ละร้อยล้าน
ครับ
แล้วยังมี อีกกลุ่มนึงออกมาของเขา300 ล้าน โอ้ย ผมรวยตาย
ครับ
<laughs> ไม่รู้เขาเกกันยังไงแต่ถ้าได้ตามที่ว่านี่นะ
ครับผม
รวยเละ
ครับผม
อันนี้ผมก็ มีอยู่ เยอะเหมือนกันนะ
เป็นหลายสิบองค์หรือเป็นร้อย
เป็นร้อย
เป็นร้อย ครับ
<laughs> ก็ ถ้าเอาอย่างนี้เป็นหลวงพ่อแก้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ครับ
ผมก็มี <laughs> อย่างนี้นะแต่ทีนี้ว่า
ครับ
ไอ้ความที่เราอะ เก็บพระมานาน ไม่อยาก เปลี่ยนแปลงอาจารย์
ครับ
ไปเขาเรียกว่ายัดอาจารย์
เปลี่ยนอาจารย์เลย
เปลี่ยนอาจารย์
หลวงพ่อปานเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแก้ว ครับผม
มันเจ้าวาดองค์ต่อมา
เป็นเจ้าวาดองค์ต่อมา ถ้าเป็นหลวงพ่อปานก็ไปเล่นถ้าหาหลวงพ่อปานไม่ได้ทำไมไม่ไปเล่นหลวงพ่อปานวัดปากทะเลเลย ก่อน ยังถูกอยู่
ยังถูกอยู่แล้วก็ดีด้วยแต่ว่า มัน ไม่มีพิมพ์อย่างนี้ไง
ครับผม
เขาก็ คิดว่าเป็นพิมพ์อย่างนี้แหละ
ครับ
พิมพ์หลังแบบนี้แหละ
ครับ
ใช่ไหม เพราะปากทะเลส่วนใหญ่เป็นองค์
ครับ
นะองค์เป็นองค์ ใหญ่องค์เล็กองค์อะไรเป็นร้อย
ไม่มีหลังแบบ
ไม่มีหลังแบบมีแต่ร้อยองค์
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเอามาเปรียบยาก
ครับ
ไม่รู้จะเปรียบยังไง
ครับผม
ผมต้องบอกไงบอกว่า ผมห่วง ต่อไปนะ มันจะเหมือน ต้นไม้ครับ
ครับ
เมื่อหลายสิบปีก่อน คุณ อะไรวะสุรภา
ประเสริฐ สมาลาภา
ไม่ใช่
ผู้ว่ากทม
ผู้ว่ากทมเก่าอ่ะ
อดีตผู้ว่ากทมเก่าคนหนึ่ง
ที่เขาบอกใครปลูกต้นไม้ ไว้แล้วก็ดีมากอ่ะโอ้โหขายดี
ครับ
แล้วปรากฏว่า คนก็ขายต้นไม้ปลอมกัน ต้น อะไรก็ไม่รู้ซีซัวตั้งเป็น ไอ้นนตั้งเป็นไอ้นี่
ครับ
จนผลสุดท้ายเจ๊งอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ผลสุดท้ายนี่นะ คนก็เลิกเล่นหมด
ครับ
เพราะว่าในเมื่อมัน ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ของจริง คนก็หมดผมกลัว จะเป็นอย่างต้นไม้ <laughs> พอ
ครับผม
คนเข็ดหมดแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้นะ จะบอกเลยว่า บางคนที่เลิกเล่นไปเนี่ยนะ
ครับ
เลิกอยากได้พระแล้ว
ครับ
หันกลับมาหวนกลับมาเล่นพระ มาเห็นพระของผม ปรากฏว่า เขาก็มี ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็มีตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายโน่นเขา
ครับ
แต่ว่าถูกเซียนตีเก้หมด
ครับ
ก็คนจะไปเชื่ออะไรกับเซียน
ครับ
เซียนมันอายุเท่าไหร่
ครับ
มันเกิดได้ยัง
ครับ
เขาสร้างพระมันยังไม่เกิดเลย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันตั้งตัวเป็นเซียน แทแก เกหรือแทอยู่ที่ปากมัน
ครับ
มันกล้าพูดอย่างนี้เลยนะ อ้าวก็เพราะความคนเรามากินหญ้าไง
ครับ เซียนถึงเขิมเกิมกล้าพูดเลย
มันไม่ได้ ใช่มันกล้าพูดเลย
ครับ
ว่า
เก๊แท้อยู่ที่ปากเขา
ใช่อยู่ที่ปากเขาแล้ว พระ ที่อยู่กับเขาต้องแพง
ครับ
มันถึงจะเป็นพระแท้
ครับ
ถ้าพระ ถูกๆกับพระเก๊
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้ามีตังค์ให้เขาท่าน ก็ไปเถอะ
ครับผม
แต่ถ้าท่านใจเย็นๆส่อหา ท่านไม่ต้องเสียเงินเป็นสิบสิบล้านแล้วรู้ว่าเป็นองค์นึงเป็น ร้อยๆล้าน
ครับผม
อย่างที่เขาว่ากัน
ครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ครับ
เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับที่เซียนยัดกุเปลี่ยนอาจารย์
ตอนนี้เปลี่ยนอาจารย์เป็นหลวงพ่อแก้ว
อันนี้นะครับชุดนี้ที่เปลี่ยนเป็นหลวงพ่อเล่นเป็นหลวงพ่อแก้วไปแล้ว
ครับผม
แล้วหลวงพ่อแก้วเขาเล่นเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยว
แล้วชุดนี้จะทำยังไง หลวงพ่อแก้วดั้งเดิมจะทำยังไง
ก็นั่นแหละก็ผม จำเป็นต้องออกมาถ่ายทำให้ดูว่า หลวงพ่อแก้วเดิมนะมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
ครับ ครับ เขากำลังถ้าออกหนังสือด้วยก็กลายเป็นตำราเลย
ใช่
นี่นะครับ
คือเป็นตำราเก๊ไงอย่างที่ผมบอกอ่ะ การที่บอกว่าเล่นพระตามตำราถ้าตำราเก๊มันก็เล่นพระเก๊ ถูกไหม
แล้วถ้าตำรานั้นเก๊ทั้งเล่มอ่ะ
คุณก็เล่นเก๊ทั้งเล่มคุณก็เล่นตามเขา
ครับผม
มันก็เก๊หมดอ่ะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คุณยังไม่เคยเห็นของจริงเลยเป็นยังไงแล้วคุณ ซีซัวลงมาลงเนี่ย
ครับผม
มันถูกที่ไหนอ่ะ
ก็ประโยชน์ของการมีหลายๆชมรมหลายๆสมาคมนะครับก็อยู่ตรงนี้แหละครับไว้คานกัน
คื อ
ไว้ทัดทานกัน
มัน คือถ้าเราไม่มีของจริงเราไม่รู้จริงเราไม่อยากยุ่งกับใครอ่ะ
ครับ
คือ ของเรามี ได้มาตั้งแต่สมัย พวกมึงยังไม่เกิดเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ครับถ้าอาจารย์อห่อหมกกับเขาอาจารย์ก็ได้ประโยชน์
ได้แต่ผมไม่เอา
เพราะอาจารย์มีหลวงพ่อปานเยอะ
มี
แล้วถูกด้วยตอนที่ได้มา
โอ้ถูกกับหลวงพ่อแก้วเยอะ แต่
พอได้พอนี้อาจารย์แล้วอาจารย์มันจะโวยวายไปทำไม ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันถ้าได้
ไม่เอาเพราะว่า ผมไม่ใช่คน พุทธพาณิชย์
ครับ
ไม่ได้อยากต้มคนกิน
ครับ
คืออย่างนี้เขาเรียกต้มคนกินถูกไหม
ครับ
ต้มไปแล้วเงินกินอ่ะมันไม่ดีหรอก
ครับ
นะ
ครับ
เอาของแท้ดีกว่า
ครับผม
คือ ของแท้นี่เราก็ไม่ ได้ บอกขายใคร
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ยกเว้นแต่พรรคพวกมันรู้ว่าผมมีก็มาแบ่งปัน
ครับ
ผมก็แบ่งให้แต่ว่า
ต้องเป็นพรรคพวกกัน
เราต้องเป็นพรรคว่า
จากสังเกตเห็นนะครับอาจารย์ไม่เคยให้โทรเบอร์โทรศัพท์ใคร
ไม่เคย
ไอคนที่มาหาอาจารย์ด้วยโดยตรงนี้เพราะอะไร เพราะพวก
ผมก็ถาม คุณรู้โทรศัพท์ผมได้ไง เขาบอกว่า ได้จากผมประกวดพระ
ครับ
ในกล่องพระมันจะมี
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ผมเลยอ้าว คุณก็ฉลาดที่เพลง <laughs> อ้าวก็เมื่อก่อนผมโชว์ไง มาหลายปีก่อนผมโชว์ว่า ประกวดพระ ได้ที่หนึ่งมา ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่ไข่
ครับ
หลวงปู่จีนอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ทุกอย่างที่ผมได้มาเนี่ย คือใส่กล่องแล้วก็ ถ่ายทั้งใบด้วย
ครับ
ให้ดูไง
ครับ
ว่าพระของแท้มันอย่างนี้คุณอย่าไปเชื่อเซียนนะ
ครับ
เพราะ กรรมการน่ะ แต่ก็มันก็พูดยากนะ เพราะว่าบางชมรมทำให้เสียหมดเลย
ครับยังไงครับอาจารย์
คือเก๊แท้กูรับหมด
เก๊แท้รับหมด
รับหมด เพื่อหวังเงินอย่างเดียว
มีรางวัลที่หนึ่ง พระโต๊ะหนึ่งมีรางวัลเยอะแยะไปหมดเลย
คือบางชมรมก็ กรรมการ ที่หนึ่งของกรรมการทั้งนั้น
ครับ
แต่อย่าให้พูดว่าชมรมไหน
ครับ
แต่พูดให้ฟังว่า ชมรมที่น่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ
ดูเอาเอง
ดูเอง
ครับผม
แล้วก็ ส่วนใหญ่นะ แม้กระทั่งมีอยู่ชมรมหนึ่งจนป่านนี้ได้หลายปีแล้ว ค้างช่วยผมไป18 ใบป่านนี้ยังไม่ได้เลย
ครับ
แล้วก็ อีกชมรมหนึ่งที่ตอนนี้หัวหน้าชมรมตายไปแล้ว
อ้าว
ลูกสาว สวยซะด้วย นี่ก็เหมือนกันผมก็ ไม่ได้ไปเจอ
ครับ นี่มาทวงใบเซอร์
<laughs> ทวงจากคนตาย
ครับ
แต่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละมันไม่ได้อยู่แล้วละ เพราะว่า ตอนทวงอ่ะทวง ทั้งทวงกับลูกสาวทวงกับ เพราะมันก็ไม่เฉยเฉยมันก็ มันไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้น
ครับ
คนอย่างนี้
ว่า แต่ใบประกวดอาจารย์ส่งครบยัง
อย่างคือ ใบเซอร์ เที่ยวที่ผ่านมานะครับยังตกค้างอีกเยอะครับ
ยอมรับทำไมส่งช้า
ไม่ใช่ส่งช้าส่งไปแล้วตีกลับก็มี แล้วก็โทรไปแล้วก็ไม่รับก็มี บอกจะมารับเอง แล้วโทรไปก็ติดต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันที่4 มิถุนากรุณาไปเอาด้วยนะครับ
วันที่4 มิถุนาอาจารย์จะจัดประกวดพระ
ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงเราจะมาใครมีพระหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อปานเอาไปส่งกัน
ครับ
นี่นะครับ
จะได้รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
จะได้รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
ครับผม
อาจารย์ค่าส่งไปเท่าไหร่
ก็เหมือนเดิมมา600
600
600นี่ขาดทุนนะไม่ได้กำไรนะ
ครับผม
ค่ากรรมการค่าสถานที่ค่าถ้วยค่าใบเซอร์
ครับผม
ใบเซอร์เดี๋ยวนี้ใบละ100แล้วครับ
ครับ
มันก็ เหลือเท่าไหร่ค่าอาหารอีก
ใบเซอร์ใบละ100แล้ว
ครับ ขึ้นราคาหมด
ครับ
ทุกอย่าง
ครับผม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ไอ้ที่จัดนี่มันจะหวังผลกำไรนะครับ
ครับ
คือหวังว่า
อาจารย์รับก่อนได้ครับ
ทุกการพัฒ เพราะฉะนั้นวันที่4กรุณาไปเอาของท่านด้วยนะครับ
ไปเอาใบ
ใบเซอร์ของท่าน
เซอร์ของท่าน
ค้างอยู่เยอะครับ
เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับ พอเขียนเบอร์โทรศัพท์แล้วเราจะเช็คด้วยครับว่าไอ้เบอร์โทรที่ท่านให้น่ะเป็นเบอร์ถูกต้องหรือเปล่า
ทำไมโทรมาถึงไม่รับ แล้วก็
คือหลายคนมาโวยวายกับทางผมนะครับ
คือ
คือผมก็ไม่ได้รู้ว่าท่านเขียนว่าอย่างไง <laughs> คือผมแค่บอกข่าวว่ามีงานประกวดนะครับใครจะคงคืนพระอะไรนะครับติดต่อกันโดยตรง
ไม่ต้องห่วงแล้วครับได้ทุกคน เพียงแต่ว่าติดต่อไม่ได้ ค้างอยู่เยอะครับวัน ตั้งแต่งวดนู้นน่ะยังมีค้างอยู่เลย
ครับ
เมื่อปี62นะ ก่อนโควิดก็ค้างอยู่
ครับ
ไม่มาเอากัน
ครับ
แล้ว ถ้าใครรู้ตัวก็มาวันที่4 มิถุนาด้วย
ครับ
เพราะมันตั้งๆอย่างเงี้ย
ครับ
น่าจะ เกือบพันใบมั้ง
ครับผม
ไอ้ที่ค้างๆอยู่ตกค้างอยู่นะเพราะฉะนั้นให้มาเอาไปไปซะเพราะอยู่กับผมก็มันจะมาทำอะไร
ครับ ครับ เดี๋ยวมาโวยวายอีกว่าไม่ได้ใบเซอร์
<laughs>
คือคนพยายามทวงพยายามรักษาสิทธิ์ตัวเองหน่อย
ผมนะ พูดตรงๆเลย ไม่อยากเบี้ยวเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ
ไม่ว่า ใบเซอร์ก็ดีถ้วยก็ดี
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นของพวกคุณนะ
ครับ
ผมไม่อยากได้หรอกเพราะว่าผมมีหมดแล้ว
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
เขาบอกว่างานเล็กไม่น่าเชื่อถือ กรรมการก็เชื่อไม่ได้อาจารย์จะพูดว่าไงสำหรับของงานของอาจารย์
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คนไม่เชื่อนะแต่ คนไม่น่าเชื่อถือแต่คนมาส่ง เป็นพันคนอ่ะ
ครับผม
นะคนน่าเชื่อถือจริงๆส่งแค่100-200 คน
ครับ
ก็คิดเอาเองกันแล้วกันว่าเขาน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วเขาก็ยังออกทีวียังออกอะไรต่ออะไร ใช่ไหม ของ ผมมีแต่ความจริงใจ
ครับ
กรรมการผมก็คัดแล้วคัดอีก
ครับ
เอากรรมการที่มัน มีความรู้จริงๆเราไม่ได้
ครับ
ต้องการ คือถ้าเรามีทุนเราก็ค่อยจัด
ครับ
เราไม่มีทุนก็อย่าจัด
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไอ้ที่บอก ที่เมื่อกี้พูดบอกเก๊แท้รับหมดเพราะว่า ไม่มีทุนจะจัด
อ๋อคือเขาต้องรับหมด
จน คนที่ดูเด็กค่าสถานที่ค่ากรรมการ
ครับค่าอาหาร
ค่าอาหาร
ไปรับรองถ้วยรางวัล
ค่าไปเซอร์ ค่าให้ช่วยรางวัล
ครับผม
เอาที่ไหนอ่ะ
ครับผม
ในเมื่อคุณไม่ได้เตรียมตังค์ไว้อ่ะ ถูกป่ะ
อาจารย์ครับงวดนี้มีพระสายวังสายอะไรส่งได้หมดทุกสาย
ทุกอย่างได้หมดครับ
ครับ
คือ ขอให้เป็นของแท้
ครับ
ถ้าแท้มา ได้หมดทุกองค์แล้วครับ
ครับ
ท่านจะได้รู้ว่าผ้าของท่านแท้
ครับ
มีพุทธคุณและไม่มีพุทธคุณ
ครับ
แล้วเดี๋ยววันนั้นอ่ะก็ให้อาจารย์ธนวัฒน์เช็คดูได้
ครับผม
ใช่ไหมไม่ใช่ผมเช็คอย่างเดียวกล้องก็มี
ครับ
ทางวิทยาศาสตร์ก็มี
ครับผม
ทางเครื่องก็มี
ครับ
แล้วก็น้ำยาก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วกับพลังก็มี
ครับ
ก็แล้วแต่ท่านจะเชื่อใคร เครื่องอ่ะนะ ผมจะบอกให้เครื่องใครดียังไงก็แล้วแต่ที่พูดเรื่องของเขาโอ้โหดีที่สุดในโลก เครื่องนี้เคยบอกไหมว่า ผ้าของคุณแท้
ครับ
กี่ปีแล้ว แต่เราก็ไปหลง เสียเงินกันเป็นหมื่นๆผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ครับผม
ว่าคุณคิดยังไงอ่ะ
ครับผม
ใช่ปะ
ครับ
แล้วก็ บางคนออกพระเกแล้วก็รับรอง ตัวเองอีกต่างหาก
ครับ
ว่าเป็นพระแท้
ครับ
ไม่รู้จักบาปกับกรรมพวกเนี้ยเงินกินไป ก็ไม่นานแล้วครับ ก็เหมือนอย่างกับคนที่ทำหลวงปู่ทิมมาป่านเนี้ย โลกกินไปแล้ว
คนที่ทำพระหลวงปู่ทิมเก๊
อัมพฤกษ์ ใช่
ครับผม
ที่ว่าออกพระ 2,000 องค์อะไรเนี่ย
ครับ
กลายเป็นอัมพฤกษ์ไปแล้ว
ครับ
นั่งกินนอนกินแล้ว ไม่ได้ใช้ตังค์แล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้น ไอ้พวกเนี้ย คงจะไม่นานหรอกกรรมสนอง
ครับผม
แต่จะสนองแบบไหนแค่นั้นเนี่ยใช่ไหม
โอเคครับก็เจอกันวันที่4 มิถุนายน
4 มิถุนายน
บริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ
ครับผม
ที่เดิมนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผม
ครับผม
อาจารย์